ห่างหายกันไปนานนะครับทุกคนนะสำหรับซีรีส์สายฟรีนะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะผมนะในสายฟรีวันที่101นะในเซิร์ฟเวอร์63ต้องเล่นยังไงบ้างคลิปนี้ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม
เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด
เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์633ในดีสายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ไม่ได้อัปเดตไปนานมากๆนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเพราะว่าเราไปทำพวกคอนเทนต์ซีรีส์ฉลองครบรอบ5ปีไงเพื่อไขข้อสงสัยในการแจกกิจกรรมของทุกๆคนนะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้เรากลับมาที่เซิร์ฟเวอร์633เหมือนเดิมนะครับทุกคน ก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนฝากกันกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับผม
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาเดี๋ยวผมพามาดูนี่โอ้โหงอกฟุบุกิ UR มาเป็นที่เรียบร้อยผมสายฟรีของเรานะทุกคนเท่ากับตอนนี้เรามี UR ทั้งหมด1 2 3 ตัวนะทุกคนนะก็คือเพิ่งงอกฟุบุกิมาวันนี้เลยเพราะว่าฟุบุกิของผมเนี่ยผมขาดแค่ หินปลุกตื่นเม็ดเดียวซึ่งผมก็ไปแลกมาจากนี่ครับผมกิจกรรมไอ้ทำเค้กได้แลกนะครับทุกคนตรงนี้ <laughs> แลกมาเม็ดหนึ่งครับผมก็เลยภาษาฟุบุกิได้นะผมนะเปิดบรรทัดการเงินทุกคนดูก่อนแล้วกันว่าเป็นศูนย์แบงค์ 100% นะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้ เราซื้อช็อกโกแลตถึง90ป่องม่วงถึง125นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ฟุบุกิของเราอ่ะ มันยัง2ดาวอยู่ครับทุกคนก็พลังมาเลยช้าๆนะถ้าเราปลดนู่นปลดนี่ปลดนั่นนะพลังจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะทุกคนก็รอปั้นกันไปนะน่าจบที่ประมาณ23ล้าน เพราะว่าเราที่ status นะสมมติถ้าเราปั้นฟุบุกิจริงๆนะพลังน่าจะเพิ่มมาประมาณ น่าจะเยอะกว่าเด็กอ่ะเพราะว่ามันปั้นง่ายกว่าเด็กนะผมน่าจะประมาณ5 ล้าน 5 5 ล้าน 5ก็บวกกันไปแล้วครับผมนะอีกประมาณ2-3 ล้านผมว่าบวกอีก3ล้านก็เป็นประมาณ24ล้านแค่ปั้นฟุบุกิตัวเดียวนะครับทุกคนนะพลังก็น่าจะไปประมาณ24ล้านนะ ซึ่งวันนี้ผมก็เวล90ตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกคนนะซึ่งเวล90เนี่ย มันก็จะมีด่านนี้เข้ามาทุกคนเป็นด่านนรกนะซึ่งด่านนรกเนี่ยมีไว้ทำอะไรก็คือมีไว้เพื่อทำการปรับสีแดงครับผมซึ่งแม่งยากมากเพราะมันต้องใช้3ทีมในการผ่านนะครับทุกคนเห็นปะ ยากมากๆนะ คือแม่งควรจะต้องมี UR 2-3 ตัวขึ้นไปนะในการผ่านนะครับผมแบบยากจริงๆทุกคนสำหรับด่านไอ เจ้ากลไม่ใช่กลยุทธ์ดิเจ้าทักษะสีแผ่นเนี่ยทุกคนผมพาไปดูมันเป็นการบัฟสี แดงนะในการประสานนี่คือประสานอย่างนี้นะครับทุกคนนะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้กระเป๋า80อันแล้วก็ใช้อันนี้35อันนะครับผมตรงนี้ในการทำขึ้นนะซึ่งผมก็ยังทำไม่ได้นะตรงนี้ อ่ะพาดูใน house ก่อนทุกคนใน house วันนี้ผมก็ figure เหมือนเดิมครับทุกคนนะอยู่ที่กลุ่มที่20อ่ะดูกันไปกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4ใครไม่ทันกด pause ได้นะครับผมกลุ่มที่5อ่ะไหนขอดูที่กลุ่มที่5อัพอะไรได้บ้าง กลุ่มที่6อัพได้อยู่กลุ่มที่7กลุ่มที่8กลุ่มที่9กลุ่มที่10 11 12 13 14 14อัพได้ปะอัพได้อยู่15 16 17 18 19ครับผม19ประมาณนี้อ่ะอัพไปเลย19ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพให้มัน2ดาวเลยครับผมตรงนี้ โอเคไอ้หน้าพุดดิ้ง ไอ้หน้าพุดดิ้งอัพไป โอเคสวยๆโป้งมา พลังเพิ่ม600สภาพ และกลุ่มที่20ครับผมตรงนี้อ่ะรับไป Hammerhead ฟึบ3ครั้ง แล้วก็ตรงนี้ผมฝึกฝนผมพามาดู ฝึกฝนตอนนี้ก็ 100% ทุกโรงครับผมยกเว้นโรงที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ยังไม่ได้ปลดนะส่วนตรงนี้ก็ต้องรอวิว97นะครับทุกคนถึงจะปลดได้ แล้วห้องวิจัยตอนนี้ก็เป็นคอเจนอสเลเวล5ยุงเลเวล3ทะเลเลเวล3เด็กเลเวล5แล้วก็เด็กนี้เลเวล2แล้วก็เกโลเลเวล3นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนกลยุทธ์ก็ยังไม่ค่อยสวยมากครับทุกคนนะปีฮีโร่ใส่ประมาณนี้ ปีศาจใส่แบบนี้ครับทุกคนนะแล้วก็อาวุธก็มีไล่ ulti ไม่ครบนะครับผมส่วนต่อสู้ก็ใส่ประมาณนี้ตัวผมว่าต่อสู้ค่อนข้างสวยอยู่และเทคนิคก็ยังไม่ครบเลย <laughs> แล้วก็พลังก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับกลยุทธ์นะครับผมส่วน rune ก็ตอนนี้ก็ปลดไปแค่3 rune นะครับทุกคนเป็น rune อมตะ ulti แรงบิดและก็ หัวใจนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ดองตรงนี้มาพาไปดูเจ้านี่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่ครับผมเจ้าลูกบาศก์ไว้มา163ลูกนะทุกคนนะเพื่อรอแลก rune เกาะอมตะซึ่งถ้าแม่งเข้ามาผมบอกเลยว่าพลังเพิ่มอีกหลายล้านจัดๆเพราะเปิดได้อีก3ช่องอ่ะช่องหนึ่งก็ช่องละล้านอ่ะก็น่าจะ3ล้านนะผมบวกไปอีกนะโอ้โห30ล้านไม่ไกล30ล้านไม่ไกลทุกคนตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวแผนของเราเนี่ยผมคิดว่าเราจะเอาพี่ดำเนี่ยทุกคนที่แจกฟรีจากกิจกรรมนะมาแทนเจ้าหน้ากากหวานนะครับผมก็น่าจะเฟี้ยวเงาะเลยอ่ะตรงนี้ ทีมของเราก็จะเน้นเป็นฝั่งฮีโร่นะ <laughs> ผมบอกเลยทีมเราเน้นฮีโร่จัดๆทุกคนในเซิร์ฟเวอร์633นะและผมบอกเลยทุกคนในอนาคตอาจจะมีตัวละครลับ เป็นสายฟรีตัวละครลับมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะก็ฝากติดตามซีรีส์นี้กันหน่อยนะครับทุกคนนะฝากติดตามกันหน่อยเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตทาง EP แล้วกันนะครับทุกคนนะแต่ในเซิร์ฟเวอร์633ก็เป็นประมาณนี้อยู่ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ก็ผมตอนนี้ผมยังไม่แลกลูกแก้วพี่ดำนะเพราะว่าผมเน้นซื้อของที่ผมต้องใช้ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยพวกสมุดเนี่ยผมต้องใช้นะในการปั้นฟูบุกิไอ้พวกเนี้ยผมต้องใช้หมดเลยทุกคนผมจะซื้อพวกนี้ก่อนเพราะว่าระยะเวลามันเหลืออีกประมาณ10 วันนะทุกคนยังไงผมก็ ซื้อลูกแก้วพี่ดำทันอยู่แล้วนะแล้วก็อย่าลืมซื้อตรงนี้นะครับทุกคน นี่ สำคัญมากๆนะ ไอเทมเฉพาะ3ดาวของพี่ดำนะสำคัญจริงๆนะครับผมและอย่างที่ผมบอกนะในการเร่งหาแต้มก็คือเรามาสามารถเข้าร่วมปาร์ตี้ตรงนี้ได้นะครับผม ในการเร่งหาแต้มนะก็ใช้ไปเลยทุกคนวันละประมาณ1,000เพชรเพราะว่าเพชรเนี่ยมันแจกจากหลายทางไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมเหลือเวลาแจกอีก3วันนะซึ่งใครไม่ได้รางวัลที่1ติดต่อนะผมบอกเลยเดือดจริงๆแต่ผมแม่งได้รางวัลที่3มา3วันละ กูจะรู้ ว่าจริงๆทุกคนเพชรมันแจกเยอะมากนะแล้วก็จากกิจกรรมที่แบบว่าตี กันเนี่ย มันก็จะมีแจกเพชรนะครับผมนะว่าถ้าใครได้ที่1ตลอดเนี่ยแต่ผมว่าที่1อ่ะค่อนข้างยากทุกคนเนี่ยที่1ค่อนข้างยากนะจริงๆเนี่ยใครได้ที่1ตลอดก็จะเป็นของรางวัลประมาณเนี้ย แจกทุกวันนะผมบอกเลยโอ้โหเดือดเดือดเดือด เดือดจริงๆครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้กับการอัปเดตนะว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะฟุบุกิผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลยนะใส่ของประมาณนี้ ดีที่มันมีตาเฉพาะนะก็เลยทำให้ปั้นง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าตาเฉพาะระดับ B เนี่ยหา drop ค่อนข้างยากมากๆนะครับทุกคนนะไม่มีอะไรแล้วปะเดี๋ยวค่อยมาปั้นฟุบุกิ แบบว่าตึงๆแล้วเดี๋ยวเรา ไปซัดใน PVP กันสักรอบแล้วกันนะ อัปเดตอันดับพลังให้นะครับทุกคนนะอันดับ1ก็เป็นคุณออกัสนะครับผมนะก็เป็นเวียดนามนะอันดับ2ก็เป็นชาวสวนโยนะครับนี่ก็เป็นลูกค้า VIP ของผมนะครับผมนะก็ที่จ้างฟาร์มนะครับผมเพราะว่าคุณโยเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาเล่นนะ น่าจะเติมอย่างเดียวครับผมก็ทำการจ้างเต่าเชในการบริการฟาร์ม ID นะครับผมนะตรงนี้แล้วคุณหนุ่มชาวไร่นะแล้วก็ซาสกินะครับผมสมาร์ทนะครับผมหรือจานน็อตหรือสัวน้อยนะโอ้โห3คนเลย ID ดี <laughs> แล้วก็ยูนิกิริครับผมเซนกิพงนารินโอ้โห NNN นะครับผมนะเห็นขายดีอยู่นะสำหรับคนนี้นะเห็นขายดีอยู่นะแล้วก็ GNNGA นะครับผมตรงนี้ โอ้โห English Peace ครับผม Duster สายฟรี ที่ตึงๆเลยผมบอกเลยตึงๆมากดีครับ นี่ครับผม Green Lantern นะโอ้โหแต่ละคนอยากได้ UR ดีมทาโร่นะครับผมนะ โยโซ่โอ้โหงูเห่าแดงโซดาผมชอบชื่อนี้ว่ะ ผมชอบชื่อนี้ว่ะอัปเดตดับพลังให้ทุกคนนะคิมมี่กระสอบทรายแมนอาจารย์ไซตามะ นี่ก็สายฟรีนะ นี่ก็สายฟรีนะอาจารย์ไซตามะนะสายฟรี 99.9999% ถือว่าตึงแต่คนถือว่าตึงนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนกับการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์633ในวันที่101นะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนโหมดนี้อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผมเพราะว่าของรางวัลมันค่อนข้างดีมากๆนี่ในการแลกผมก็จะแลกประมาณนี้นะซึ่งตามจริงแม่งต้องแลกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกนะในสัปดาห์หน้าเพราะสัปดาห์นี้เล่นรอบไปหมดแล้วครับผมเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ